สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ ห่างเหินกันไปนานมากๆ เพราะช่วงนี้งานเงียบไม่มีงาน <laughs> ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับ งานซ่อมนะครับ งานซ่อมงานเซ็ตงานแก้ไขดัดแปลง แล้วก็มีปะผุทำสีชุดหางเนี่ยครับนะฮะ ก็พ่น ให้ได้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็เป็นงานเก่าๆเก่ามากครับ ก็เอามาบูรณะประมาณนี้ บินได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะ กับ เฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมนะฮะ ลำนี้ครับก็เป็นฮอ size 600นะครับผมนะ โครงไฟเบอร์ ตัวลำนี้เป็นไฟเบอร์นะฮะก็คือ คนไทยสร้างนะครับผมนะคนไทยผลิตนะครับผมนะ ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับกว่าจะได้ โครงสร้างนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในก็เป็นฮอของค่ายอะไรนะครับ ก็จับมาสวมใส่สเกล นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ นะอันนี้ก็คือพี่ลูกค้าไปจับมือสองมานะครับ ให้ผมมาทำการซ่อมนะครับ ซ่อมเซตเอาให้บินได้นะครับผมก็เป็นฮอรุ่นไฟบาร์นะครับนี่ โอเคนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เปิดวิทยุเนี่ยครับ ตัวนี้ตัดคันเร่งโฮ ทนโฮไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับโฮสวิตช์ G นะครับ ตัดคันเร่งโฮ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เสียบปลั๊กนะครับผมปลั๊กแบตเตอรี่เดี๋ยวนะมีกี่เส้นเนี่ย ไปไหนไม่รู้อีกเส้นหนึ่ง โอเคนี่นะครับ เสียบอันไหนก่อนก็ได้ครับ จับคู่ตามสีเลยนะครับ แดงคู่แดงดำคู่ดำนะครับ ดูนะครับ แค่นี้เอง รอหางจับแค่นั้นเอง นะฮะ แล้วทีนี้ก็ทดสอบบินได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะกับฮอไฟบาร์ก็จะเป็นฮอรุ่นเก่านะครับ มันก็จะไม่ค่อย มีอะไรซับซ้อนนะก็เป็นเขาเรียก เฮลิคอปเตอร์ระบบ manual นะฮะอนาล็อก <laughs> โอเคนะครับผม มาบินกัน อ่ะถอยมาลูก เป็นระบบ flybar นะครับ ระบบ manual นะครับผม อนาล็อก ถอยหลังไป ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับฝีมือล้วนๆนะครับเป็นฮอ flybar รุ่นเก่านะครับ ก็เป็นฮอ size 600นะครับผมนะ เป็นฮอเก่ามาซ่อมนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมนะลำนี้ สวยงามครับ ดูเป่าลมดิ เป่าแรงมาก เดี๋ยวพ่อเครื่องลงแป๊บหนึ่งรถมารถมารอแป๊บหนึ่ง อ้าวไม่มานี่ <laughs> โดนหลอก ไปนู่นละไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ สวยงามนะครับผมกับ UH1 UH1N เหรอ UH1 Bell 212เหรอเขาเรียกอะไรเขาเรียกเบลนี่ ใช่ไหมลูก <laughs> เขาเรียกเบล 212มั้ง ใช่ดิ
ไม่รู้
เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
จักแล้วไม่ใช่พิมพ์
เรียกง่ายๆกันเลยฮอตำรวจครับผม สวยงามนะครับผมนะ ลำนี้เป็นฮอไซส์600นะครับ เดี๋ยวผมบินกินลมชมวิวสวยๆนะฮะ โอ้สวยมากครับผม ถ่ายรูปมาด้วยลูก ไหน ซูมด้วยนะซูมด้วยนะ ภาพมันสวยอะมันเหมือนฮอจริงมากเลยอะพ่อบินแล้วแบบ รู้สึกว่าแบบ อยากได้เลยอะ มันบินแล้วมันมีความสุขมากเลยลำนี้
แสงมานี้ไป
ย้อนนะ
ค่ะ อืม
ก็บินประมาณนี้ก็พอนะแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็บินให้ชมประมาณนี้นะครับมาดูใกล้ๆ ปัดคันเร่งเนี่ยครับโว้วสะทึ่นโว้ว ลื่นมากเลยเพราะเป็นฮอของค่ายอะไรนะฮะ โรเตอร์จะลื่นเป็นพิเศษนะครับผม โอเคนะครับก็ <coughs> ทำการ ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออก เอ๊ะปลั๊กอยู่ไหน ปลั๊กอยู่นี่ นะครับ แบตเตอรี่ก็วางแบบเนี้ยครับ ที่ผมบินเมื่อกี้เนี่ยก็วางแบบนี้แหละ ฮะวาง นะครับ บวมแล้วแบตนะครับผมอายุนานแล้วตามสภาพนะครับผม ก็ไม่ไปไหนนะฮะวางอยู่อย่างนี้หรือจะแปะตีนตุ๊กแกอีกทีนึงก็ได้ครับผม นะโอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ลำนี้นะครับ ก็ท่านใดนะครับผมสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตนะครับ รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมติดต่อได้นะครับกับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผม นะฮะไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0828612081 นะครับผมนะฮะ เสร็จแล้วครับลำนี้ เป็นงานเก่าๆเอามาซ่อมนะครับผม ก็คือให้ซ่อมชุดหางมันแตกนะครับ แล้วก็ผมก็ ทำให้ใหม่หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลากลางชุดท่อนคันชักนะครับ แปลงหลายจุดนะครับ ผมลำนี้นะครับ กว่าจะลงตัวแบบนี้ได้นะครับ กว่าจะบินได้นะฮะก็ ยากพอสมควรนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นฮอ flybar เลยนะฮะ ซึ่ง หลายๆคนที่ว่าทำฮอ flybar แล้วใส่สเกลเนี่ย จะมีปัญหาเรื่อง body สั่นนะครับ body จะสั่นมากๆ สั่นแบบแทบหลุดเลยนะฮะ ชิ้นส่วนเนี่ยแทบกระเด็นหลุดไปเลยนะฮะผมแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ นิ่งมาก นิ่งกริบๆเลย นะครับผม Facebook นะครับ ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยี่ยม โอเค